อ่ะเชิญครับคำถาม
กรณีที่คุณวีระมายื่นเรื่องวันนี้นะครับท่านและเขาได้ติงเรื่องเกี่ยวกับเอกสารต่างๆที่มีการคาดเดาแล้วก็บางส่วนก็เหมือนมีการปกปิดข้อมูลไปหลายหน้าเป็นกระดาษขาว
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ได้มีการพูดถึงการทำงานของปปชด้วย อันนี้อยากให้ท่านชี้แจงข้อเท็จจริงในส่วนของปปชหน่อยครับว่าการดำเนินการเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องเรียนลำดับนี้ก่อนนะว่ากรณีที่ทางคุณวีระสมความคิดนะครับมายื่นคำร้องต่อศาลและศาลมีคำพิพากษาสั่งให้คณะกรรมการปปช เปิดเผย รายการสำคัญอยู่สามรายการนะครับ ซึ่งในสองรายการเนี่ยทางคณะกรรมการปปชก็มีมติให้เปิดเผยนะครับส่วนอีกรายการหนึ่งก็คือรายการความเห็นของเจ้าหน้าที่ที่ปรากฏอยู่ซึ่งก็จะมีชื่อเจ้าหน้าที่เจ้าของเรื่องผู้เสนอความเห็นนะครับรวมทั้งความเห็นของเจ้าหน้าที่เนี่ยซึ่งอันเนี้ยทางคณะกรรมการปปชมองเห็นว่าความเห็นของเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เราอาจจะต้องยึดหลักการไว้ก่อนนะครับว่าถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะมีผู้ร้องมาร้องขอเปิดเผยความเห็นเจ้าหน้าที่ในทุกสำนวนนะครับเพราะฉะนั้นในหลักการเนี่ยหนึ่งเรื่องความปลอดภัยต่อความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่ นะครับเรื่องการใช้ดุลพินิจเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นอิสระแต่ในเรื่องการตัดสินคดีวินิจฉัยผิดถูกนะครับเป็นอำนาจของคณะกรรมการปปช ซึ่งคณะกรรมการปปชก็ได้มีมติเปิดเผยหมดทั้งรายงานการประชุมมติคณะกรรมการปปช ตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ทางคณะกรรมการปปชห่วงใยคือถ้าหากความเห็นของเจ้าหน้าที่ถูกเปิดเผยออกไปหนึ่งมันกระทบ ต่ออีกหลายสำนวนหรืออีกหลายเรื่องที่เจ้าหน้าที่เขาใช้ความเห็นเป็นอิสระซึ่งอาจจะไปปรากฏและอาจจะถูกดำเนินคดีหรือถูกฟ้องร้องนะครับเพราะอย่าลืมว่ากรณีการทำงานเนี่ยมันจะมีคู่ความอยู่สองฝ่ายฝ่ายผู้ร้องกับผู้ถูกกล่าวหานะครับ และในการตัดสินคดีทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอำนาจคณะกรรมการปปชไม่ใช่อำนาจของเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มีหน้าที่เพียงรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเสนอนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ย เมื่อศาลมีคำสั่งให้เปิดทั้งสามรายการเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้พิจารณาใหม่นะครับก็ปรากฏว่าศาล ได้มีคำสั่งว่าไม่พิจารณาใหม่ ในชั้นเนี้ยอันนี้เราก็เพิ่งมีหนังสือไปเพื่อขออุทธรณ์ อุทธรณ์ก่อนนะครับว่ากรณีคำร้องที่ขอให้พิจารณาใหม่เนี่ยเรามีเหตุผลนะจึงขออุทธรณ์ต่อคำสั่งที่ไม่รับพิจารณาใหม่นะครับอันนี้ก็เราอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าศาลจะว่าอย่างไรเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ดีระหว่างที่รอการอุทธรณ์ของศาลเนี่ยนะครับเราจึงยังไม่ได้ให้มอบเอกสารอันนี้ให้แก่ทางคุณวีระสมความคิดจนกว่าศาลจะมีคำสั่งมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
อย่างนี้เราเราเราจะโดนเรื่องค่าปรับไหมอะคะ
ในเรื่องนี้เราก็ขอทุกเราเรื่องการบังคับค่าปรับไปด้วยว่าอย่าพึ่งนะครับเราฟังคำสั่งศาลอยู่ นะครับว่าอย่าพึ่งปรับนะครับเพราะว่าเรากำลังขออุทธรณ์อยู่นะครับก็แยกคำร้องไปนะครับแยกคำร้องไปคำร้องอันหนึ่งก็คือขออุทธรณ์อีกคำร้องหนึ่งก็ขอให้ ทุเราหรืออย่าพึ่งบังคับใช้ค่าปรับต่อปปชครับ
แล้วในส่วนของเอกสารที่มีการคาดดำล่ะคะ
คาดดำเนี่ยหลักการของเราก็คือในหนึ่ง คนที่เป็นพยาน นะครับเราก็จะปกปิดรายชื่อพยานเพราะถ้าเกิดพยานไปปรากฏนะครับอีกหน่อยในการทำงานของปปช ไม่มีใครมาชี้ช่องเบาะแสให้ปปชแล้วครับ เพราะทุกคนที่เป็นพยานเนี่ยถูกปรากฏชื่อไปหมดว่าใครเป็นพยานให้ถ้อยคำยังไงในสำนวน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันปีหกสิบเนี่ยมาตราหกสิบสามบอก รัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนนะฮะให้ประชาชนมีความรู้เข้าใจและต้องมีมาตรการในการคุ้มครองผู้ชี้ช่องเบาะแส รวมทั้งในพรบปปชเองก็กำหนดไว้แล้วนะครับห้ามเปิดเผย กฎหมายเขียนอย่างนั้นนะครับเพราะถ้าการเปิดเผยชื่อพยานบุคคลที่มาให้ถ้อยคำ พยานเหล่านั้นก็มีโอกาสถูกฟ้องร้องดำเนินคดีได้แน่นอนแล้วก็ปรากฏมาแล้วนะครับวันนี้พยานถูกข่มขู่ปปชต้องเข้าไปคุ้มครอง นี่คือหลักการสำคัญที่ปปชยังยืนหยัดอยู่ที่จะไม่เปิดเผย นะครับ
ในหนังสือคำอุทธรณ์ที่ส่งไปยังศาลปกครองก็คือเราก็ชี้ช่องตรงนี้ที่เรายังไม่สามารถเปิด
นะ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับและอย่างหนึ่งลองดูนะครับตามพรบข้อมูลข่าวสารเนี่ย สำนวนในคดีอาญาหรือในกระบวนการยุติธรรมได้รับการยกเว้นว่าไม่ต้องเปิดเผยอันนั้นชี้ให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นสำนวนอะไรนะครับที่ปปชทำเนี่ยมันมีทั้งคดีอาญาแต่อาจจะมีวินัยเข้าไปด้วยปนเข้าไปแค่นั้นเองในทางปกครองนะครับแต่เรายึดสำนวนคดีอาญาเป็นหลักในสำนวนการไต่สวนเพราะในแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีโทษทางอาญาอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ทางปปชเองก็ยังยืนยันหลักการแต่ด้วยความเคารพของทางศาลนะครับถ้าศาลมีคำพิพากษามันยังไงเราก็ต้องนำเสนอคณะกรรมการปปชเพราะท่านเป็นองค์อำนาจที่จะพิจารณาว่าจะสั่งให้เปิดเผยหรือไม่นะครับซึ่งเรื่องนี้ผมก็ได้เชิญทางคุณวีระสมความคิดมาชี้แจงแล้วทำความเข้าใจแล้วนะครับ และเอกสารนี้ได้มอบให้ไปแล้วนะครับนับแผ่นมอบให้ไปเรียบร้อยแล้วที่ทางกรรมการมีมติเปิดเผยรวมทั้งที่ศาลมีคำสั่งให้เปิดเผยครับ
หลังจากนี้คาดว่าจะมีการแบบว่าเชิญทางคุณวีระเข้ามาทำความเข้าใจในเรื่องนี้ไหมคะหลังจากเรายื่นอุทธรณ์ต่อศาลไปด้วย
อ๋อวันนี้ได้พูดคุยกันแล้วครับพูดคุยกันแล้วนะครับนะฮะแต่ทางคุณวีระเองก็ยังยืนยันว่าทางปปชเปิดเผยไม่หมดตามคำพิพากษานะครับก็จะเป็นคนละมุมมองกันนะครับซึ่งในกระบวนการยุติธรรมมันก็มีทางเดินของมันอยู่นะครับ
แต่เห็นว่าคือด้วยความที่คุณวีระมองว่าการทำงานเขากล่าวหาว่าทางปปชทำงานไม่ตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะ เอ่อไปดำเนินการดำเนินคดีต่อคณะกรรมการปปชที่มีมติไม่เปิดเผยเอ่อเอกสารตามข้อที่สองรวมถึงกับทางเลขาปปชเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะเรามองยังไงบ้างคะ
ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะคณะกรรมการปปชวันนี้รวมทั้งผมเองก็ถูกฟ้องอยู่หลายคดีในเรื่องการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องยืนหยัดคือในหลักการและข้อกฎหมายนะครับ
คือทางปปชเองมองว่าสามารถอุทธรณ์ได้ไหมครับเพราะว่าทางวีระบอกว่ามันเป็นคำตัดสินของศาลปกครองสูงสุดไปแล้ว
ครับก็ถ้ามันมีช่องทางเนี่ยนะครับผมทางปปชก็มองเห็นว่าก็ควรจะต้องให้มีการพิจารณาเรื่องของอุทธรณ์ถ้ามันมีช่องทางอยู่อันนี้ก็สุดแล้วแต่ทางศาลว่าท่านจะรับคำร้องไว้พิจารณาหรือไม่รับนะครับแต่วันนี้เรายังอุทธรณ์อยู่เรารอฟังคำสั่งอยู่นะครับ
ถ้าต่อไปศาลไม่ได้รับ แล้วก็ยืนยันคำเดิมว่าต้องเปิดเผย ตรงนี้จะ เปิดเผย
ก็คงต้องนำเสนอเข้าคณะกรรมการปปชวันนี้ผมคงวินิจฉัยแทนคณะกรรมการปปชไม่ได้ นะครับผมก็เป็นแค่คนที่ถือเอกสารแทนท่านนะครับการเปิดเผยไม่เปิดเผยนี่เป็นไปตามผลของกฎหมายซึ่งเป็นอำนาจคณะกรรมการปปชที่จะพิจารณาให้เปิดเผยไหมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครบถ้วนนะ โอเค
สรุปมติ ปปช ได้